สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนึงนะครับ กับ E-Z Shotgunner นะครับ ก็วันนี้มีเอ่อ Red Dot นะครับ อีกตัวหนึ่งมารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ หลายท่านอาจจะ เอ่อเคยเห็นตัวนี้หรือว่าติดตามกันอยู่นะครับ เพราะว่าเป็น Red Dot รุ่นใหม่นะครับ จาก Holosun นั่นเอง ซึ่ง เรียกว่าเอ่อทำให้วงการ Red Dot นี่สะเทือนเลยทีเดียว นะครับ โอเคนะครับสำหรับ Red Dot ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น เอช เอส ห้าศูนย์เจ็ด Comp นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า ห้าศูนย์เจ็ด Comp นั่นเอง นะครับ ก็เป็น Red Dot ตัวล่าสุดนะครับ นะครับ ที่ออกมาจาก ค่าย Holosun ของเรานั่นเอง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู สเปคเบื้องต้นนะครับ ที่อยู่บนกล่องกันก่อนดีกว่า นะครับตัว Holosun ห้าศูนย์เจ็ด Comp ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าอะไรนะ เป็น Red Dot นะครับ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานใน เชิงการกีฬาโดยเฉพาะ นะครับ ซึ่งก็จะมีบางจุดที่แตกต่างจาก Red Dot รุ่นอื่นๆของทาง Holosun ที่ออกมาก่อนหน้านี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้อแตกต่างพวกนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสเปคบนกล่องก่อนนะครับอ่านี่ตัว reticle นะครับ ตัว reticle นะอันนี้เป็น reticle ที่ Holosun เขาเรียกว่าเป็น ซี อาร์ เอส นะครับ เอ่อ Competition Reticle System นั่นเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ จุดตรงกลางขนาด สอง เอ็ม โอ เอ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นวงขนาด แปด เอ็ม โอ เอ แล้วก็เป็นวงขนาด ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ แล้วก็เป็นวงอีกขนาด สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ นั่นเอง นะครับนะอันนี้เป็นตัว reticle นะครับ ส่วนสเปคอื่นๆนะครับ ก็ จะ ใกล้เคียงนะครับ กับรุ่นอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกฟังก์ชัน basic ต่างๆ เช่น การปรับแสงนะครับ manual กับ lockout นะครับ การปรับความสว่างนะครับ ก็จะมี ทั้งหมด สิบ ระดับนั่นเอง ก็จะมีทั้ง แปด ระดับ Daylight นะครับ แล้วก็ สอง ระดับที่เป็น Night Vision Compatible นะฮะ แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นขนาด ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใส่ด้านถาดด้านข้างนะครับเหมือนรุ่นอื่นๆนะฮะ แบตเตอรี่ นะครับ ก็อายุการใช้งานแบตเตอรี่สูงสุด ห้าหมื่น ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ อะไรอีกล่ะ วัสดุนะครับ ก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นั่นเอง กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด นะครับ นะอันนี้ก็เป็นสเปคเบื้องต้นของ Holosun ห้าศูนย์เจ็ด Comp นะครับ แต่สังเกตว่ากล่องมันอาจจะดู เล็กลงไปจากรุ่นก่อนๆนะฮะ โอเค แต่ลักษณะของกล่องเนี่ยก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมี กล่องที่เป็นกระดาษหุ้มนะครับ แล้วก็กล่องพลาสติกที่อยู่ข้างในนั่นเองนะครับ ภายในกล่องนะครับก็อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์บัตรรับประกันนะครับ คู่มือนะฮะซิลิก้าเจล แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตัว dot ของเรานะครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวน็อตนะครับ ตัวน็อตนะครับ มีทา Loctite มาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มี อันนี้ก็เป็นน็อตอีกนะครับ อีกชุดหนึ่งน็อตอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์สำหรับไขนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์นะครับ ด้านแบนใช้ตั้งศูนย์ ด้านหัวแฉกเอาไว้ไขน็อตนั่นเองนะครับ ตัวที่ตั้งศูนย์นะครับ ตัวนี้สังเกตว่ามันขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ บางทีเราใช้ไขควงหัวใหญ่ๆเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวปรับศูนย์มันจะค่อนข้างเล็กนะครับ ตัวสล็อตมันค่อนข้างเล็กนะนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์ในกล่องนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัว dot กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเอากล่องเก็บไปก่อนนะครับ โอเค อ่ะสำหรับ Holosun ห้าศูนย์เจ็ด Comp ตัวนี้นะครับ จุดแตกต่างที่เราเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ เมื่อเทียบกับ Holosun dot ที่ติดปืนสั้นนะครับ รุ่นก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยหนึ่งเลยคือเรื่องขนาดนะครับ ขนาดของเลนส์จะใหญ่กว่า รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูอีกทีนะขนาดของเลนส์ที่ใหญ่กว่านะครับ ความสูงนะเลนส์เนี่ยจะออกเป็นเอ่อเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบเรียบเลยนะครับ ไม่โค้งนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่น สี่ศูนย์เจ็ด หรือ ห้าศูนย์เจ็ด ซี เนี่ย ข้างบนจะมีความโค้งนะครับนะมันจะดูออกคล้ายๆ ห้าศูนย์แปด ที นะครับ ที่เป็น body ไทเทเนียมนะครับ ที่ด้านบนจะเป็นเรียบนะฮะนะครับนี่แล้วก็ตัวรุ่น ห้าศูนย์เจ็ด Comp ตัวนี้นะครับ จะไม่มีแผงโซล่าแล้วนะครับ แผงโซล่าจะไม่มีแล้วนะครับ ถูกตัดออกไปนะครับเท่ากับว่าตัว dot เนี่ยจะทำงานได้ด้วยแบตเตอรี่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับแบตเตอรี่ก็จะใส่ด้านข้างจะใส่ถาดอันนี้นะครับ ก็จะเหมือนรุ่นก่อนๆหน้านี้ที่ออกมานะครับนี่ก็เป็นลักษณะของตัว dot จะสังเกตว่าจอเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ใหญ่เกือบๆจะเท่ากับ ห้าหนึ่งศูนย์ ซี เลยก็ว่าได้นะครับ ใหญ่มากนะครับนี่ด้านข้างอุ้ยด้านข้างนะครับ ฐานค่อนข้างบางนะฮะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวดูการทำงานนะครับ การทำงานก็คล้ายๆกับ dot รุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ ก็คือกดปุ่มใดก็ได้นะครับ เพื่อเปิดนะครับ แล้วก็ตัว dot เนี่ยก็จะมีระบบ Shake Awake นะครับ คือเมื่อเราทิ้งไว้ ตัว dot เนี่ยทิ้งไว้ช่วงเวลาหนึ่งโดยที่เราไม่ได้ไปขยับมันนะครับ มันก็จะดับไปเอง นะครับ โดยที่ ระยะเวลาเนี่ยเราสามารถตั้งได้ว่าให้นานเท่าไหร่ถึงก่อนจะดับนะฮะ แล้วก็เมื่อไปขยับปุ๊บก็จะติดขึ้นมาเอง เป็นฟังก์ชันที่เรียกว่า Shake Awake นั่นเองนะครับ ก็ยังมีอยู่ในรุ่นนี้ นะครับ ความสว่างนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนวิธีการเปลี่ยน reticle นะครับ ก็ใช้วิธีเหมือนเดิมนะครับ เหมือนพวก ห้าศูนย์เจ็ด ซี นะครับ ก็คือให้กดปุ่มลบค้างไว้นะครับสามวิเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนนะครับ นี่ แมปเดี๋ยวลองดู ไม่แน่ใจว่าอยู่ใน ข้างในอย่างนี้จะจะเห็น dot ไหมฮะนะครับ เพราะว่ามันต้องโฟกัส ค่อนข้างยากนิดหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่านะครับ อันนี้พูดถึงฟังก์ชันการทำงาน basic นะครับ ก็ คล้าย เรียกว่าใกล้เคียงนะครับ คล้ายกับรุ่นก่อนหน้านี้นั่นเอง แทบจะไม่ต่างกันเลย นะครับนะ นี่ก็เป็นลักษณะ ของตัว body นะครับ สังเกตว่าตัวเลนส์จะค่อนข้างกว้างมากนะครับ อ่า อ่ะทีนี้นะครับ คำถามที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านจะมีนะครับว่า ห้าศูนย์เจ็ด Comp ตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบกับตัว สี่ศูนย์เจ็ด หรือ ห้าศูนย์เจ็ด รุ่นเดิมเนี่ย ต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ เมื่อเปรียบเทียบกับ เจ้าตลาดนะครับระดับ High End นะครับก็คือตัว Trijicon SRO นะครับ ต่างกันยังไงบ้างนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากมุมนี้นะครับ ด้านด้าน ด้านเลนส์นะครับ นะวางไงดี นะฮะเดี๋ยวลองดูระหว่าง ห้าศูนย์เจ็ด ซี กับ ห้าศูนย์เจ็ด Comp ก่อนนะครับว่า ความแตกต่างเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราจะดูแค่ลักษณะเลนส์ก่อนนะฮะ จะสังเกตว่ารูปทรงของเลนส์นะครับ ก็ ยังมีความ ใกล้เคียงนะโทษที ยังมีความใกล้เคียงจากกับเดิมนะครับ ก็คือเนี่ยมิติ จะต่างกันแต่ว่าลักษณะของ เลนส์เนี่ยจะคล้ายๆกัน แต่สังเกตว่า ตัว ห้าศูนย์เจ็ด ซี นะครับ ความโค้งด้านบนจะมากกว่านะครับ ในขณะที่ ห้าศูนย์เจ็ด Comp ด้านความโค้งด้านบนเนี่ยจะน้อยกว่า เพราะว่าเหมือนจะถูกขยายนะครับ ในส่วนของมุม ให้กว้างขึ้นนั่นเอง นะครับ นะในส่วนของ body นะครับ แน่นอนอันนี้ footprint ก็เหมือนเดิมครับ footprint เป็นแบบ อาร์ เอ็ม อาร์ นะครับ คือใส่แทนได้เลยนะครับ footprint เดิม นะครับ นะด้านข้างจะสังเกตว่าตัว ห้าศูนย์เจ็ด Comp นะครับ ขวามือนะครับ ความสูงจะสูงกว่านิดนึงนะครับ แต่ส่วนของฐานจะ ใกล้เคียงนะถ้าจะเรียกว่าเท่ากันเลยก็ได้นะครับ นะฮะส่วนด้านหน้าส่วนดูด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เลนส์ก็จะมีความสูงกว่า นะครับ แล้วก็ ความกว้างนะครับ ลองเทียบกันให้ดูความกว้าง กว้างกว่านิดหน่อยนะครับ ไม่มากนิดเดียวนะครับ ความกว้างนิดเดียว นะฮะ นี่เทียบกับห้าศูนย์เจ็ด ก็ถ้าดูเร็วๆนะครับ ก็ ห้าศูนย์เจ็ด Comp เนี่ย เลนส์ใหญ่กว่า นั่นเองนะครับ ส่วนความบางของขอบนะครับข้างๆเนี่ย แทบจะไม่ต่างกันนะครับ แต่ด้านบนนะครับ ด้านบนของตัว body เนี่ยก็จะบางกว่า เพราะว่า ห้าศูนย์เจ็ด Comp เนี่ยไม่มีโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ เพราะนั้น ก็สามารถทำให้ความบางเนี่ยบางลงได้นะครับ อ่ะ นะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู เทียบระหว่าง SRO กันบ้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคำถามคาใจหลาย ๆ ท่านเลยทีเดียว SRO กับ Holosun ห้าศูนย์เจ็ด Comp เทียบกันแล้วเป็นยังไง นะครับ นี่ SRO นะครับ ตัวเลนส์เขาจะออกแนวกลมๆ มากกว่าของ Holosun นะครับ ด้านสูงนะครับ เลนส์ด้านสูงจะสูงกว่านิดเดียวนิดนึงนะครับ อาจจะได้เปรียบเรื่อง เวลาเรา เจอแรง recoil ปืนนะครับ ก็จะ อาจจะ track dot ได้ง่ายกว่านิดนึงนะครับ นะฮะแต่ว่าในเรื่องของความกว้างนะครับ ด้านกว้างก็ ตัว คิดว่า ห้าศูนย์เจ็ด Comp เนี่ยกว้างกว่า นะครับ เรามาเทียบดู นะฮะ เทียบกันดู นี่ ประมาณนี้นะครับ ห้าศูนย์เจ็ด Comp จะกว้างกว่านิดนึงอาจจะได้เปรียบด้านด้านมุมๆนะครับ ที่ มีขนาดมากกว่านั่นเองนะครับ มากกว่า SRO นะครับ ขนาดมิติด้านข้างนะครับ นี่ SRO เขาก็จะมีเอกลักษณ์นะครับ โดยที่ตัวตัว hood ของ เลนส์เนี่ยก็จะยื่นออกมา จากฐานนะครับ ในขณะที่ตัวของ SR อ่าไม่ใช่ ห้าศูนย์เจ็ด Comp เนี่ยก็จะเรียบไปเลยนะครับ ประมาณนี้ นะฮะ ความสูงของตัวฐานนะครับ SRO ก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับ ประมาณสัก ไม่ถึงมิลได้นะครับ น่าประมาณสักครึ่งมิลครึ่งมิลได้ ประมาณครึ่งมิลถึงหนึ่งมิลละกัน นะครับ แล้วก็ SRO เนี่ยเราจะใช้ แบตเตอรี่ที่เปลี่ยนจากด้านบนนะครับ ในขณะที่ Holosun เราเปลี่ยนจากด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่มุมมอง ถ้าเรามองจากด้านหลังเนี่ย ก็ ความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ก็คือ SRO เนี่ย ขอบจะบางกว่านิดนึงนะครับ อาจจะเป็นเพราะส่วนนี้นะครับ เพราะว่าของ Holosun ส่วนนี้เนี่ยเขาเป็นเรียบแล้วก็เป็นฉากลงมาเลย ในขณะที่ SRO เนี่ย เป็นกลมๆโค้งๆไปเลยนะครับ นะ ห้าศูนย์เจ็ด Comp ก็จะดูกว้างกว่านิดนึง นะครับ นี่เปรียบเทียบ นะฮะ กับตัว ห้าศูนย์เจ็ด C เอ่อ SRO แล้วก็ ห้าศูนย์เจ็ด Comp นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันนะครับว่า ตัว dot นะของ ห้าศูนย์เจ็ด Comp เนี่ยมีลักษณะไหนบ้างนะครับ แล้วก็ความสว่างเป็นยังไงบ้าง เลนส์เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เราไปดูข้างนอกครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างนอกกันแล้วนะครับ เดี๋ยว จะมาลองดูเรื่องของความสว่างแล้วก็ reticle แบบต่างๆนะครับของ เจ้า Holosun ห้าศูนย์เจ็ด Comp ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเปรียบเทียบให้ดูระหว่างเจ้า ห้าศูนย์เจ็ด Comp นะครับ แล้วก็ SRO แล้วก็ อีกตัวนึงก็เป็น 407CO นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ เดี๋ยวปรับโฟกัสกันก่อนนะครับ โอเค อ่าตอนนี้เราก็โฟกัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ <coughs> ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น แบบ reticle นะครับ แบบจุด สอง เอ็ม โอ เอ นะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูให้ดูใกล้ๆเป็นจุดขนาด สอง เอ็ม โอ เอ นะครับ อันนี้เป็นความสว่างระดับ สูงสุด นะปรับนี้ความสว่างสูงสุดแล้วนะครับ ก็เรียกว่าสว่างชัดเจนดีมากๆนะครับ ตัว dot ก็ค่อนข้างคมดี นะครับ แต่ว่าสังเกตว่าเลนส์นะครับจะมีความ ออกสีฟ้าๆนิดนึงนะครับ ตามสไตล์ของ Holosun นะฮะก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ นะฮะซึ่งถ้า ตัวเลนส์เนี่ยมันใสเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ ตัว emitter นะครับ หรือว่าตัว แอล อี ดี ที่ ฉายตัว reticle เนี่ยมันทำงานหนักนะครับ ก็จะกินไฟเยอะขึ้นแบตเตอรี่ก็จะ อายุสั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งความฟ้าในระดับนี้ผมถือว่ารับได้นะครับนะ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดู reticle อื่นๆกันบ้างนะครับ นะวิธีการก็คือให้กดปุ่มลบค้างไว้นะครับ เพื่อเปลี่ยน รูปแบบ reticle นะฮะ อันนี้เป็น สอง เอ็ม โอ เอ อ่าอันนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบจุดเออไม่ใช่ขอโทษ เป็นแบบวงนะครับ วง แปด เอ็ม โอ เอ นะครับ เดี๋ยวลดความสว่างนิดนึงเพื่อ ความชัดเจนของตัว reticle นะครับ อ่าอันนี้เป็นแบบ แปด เอ็ม โอ เอ นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนอีกนะครับ กดปุ่มลบค้างไว้นะฮะ อันนี้เป็นวงขนาด ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ นะครับ ขนาดวง ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ นะครับ ตรงฝั่งโน้นนะครับ ระยะประมาณสัก น่าจะประมาณสัก ยี่สิบ เมตรได้นะครับ อันนี้โดยประมาณฮะ ประมาณ ยี่สิบ เมตร นะครับ ก็ขนาดก็ประมาณนี้ นะครับ ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ อ่ะ เดี๋ยวเราเรามาลองดู สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ กันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นวงนะครับ ขนาด สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ นะครับ ใน ในส่วนของหน่วย เอ็ม โอ เอ ถ้ายังจำกันได้นะครับ ค่า เอ็ม โอ เอ ก็คือขนาดของพื้นที่ที่ตัว reticle เนี่ยคลุมในระยะที่ หนึ่งร้อย หลา นะครับ ซึ่งถ้าเกิด สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ เนี่ยก็คือวงกลมวงนี้มีขนาด สามสิบสอง นิ้ว นะครับ ที่ระยะ หนึ่งร้อย หลานั่นเอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราสลับโหมดกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น วงขนาด สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของ จุดสอง เอ็ม โอ เอ แล้วก็วงขนาดแปด เอ็ม โอ เอ นะครับ ถ้าเราดูไกลๆนะครับถ้าเราไม่ซูมนะครับถ้าเราไม่ซูม ไกลๆ ก็จะแทบจะมองว่าเป็นจุดขนาดแปด เอ็ม โอ เอ ก็ว่าได้นะครับถ้าเราไม่ได้แบบเพ่งมากจนเเห็นเป็นสองวงนะครับถ้าดูเร็วๆก็จะเห็นเป็นจุดขนาดเป็นขนาดแปด เอ็ม โอ เอ นะครับก็พอได้เหมือนกันนะครับ นะฮะแต่ถ้าซูมใกล้ๆนะครับก็จะเห็นชัดเจนว่ามันเป็นจุดกับเป็นวง นะครับ โอเคต่อไปนะครับ อ่าก็จะเป็นจุดนะครับ จุดนะฮะกับวงที่เป็นขนาด ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ นะครับแต่ลองลดความสว่างนิดนึงนะครับ เนื่องจากวันนี้แดดไม่ได้แรงมากนะครับแดดไม่ได้แรงมากนะ ก็เลยเปิดเยอะไปก็อาจจะดูจ้าไปนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นจุดกับวงขนาด ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ นะครับ อันนี้ต่อไปก็จะเป็นจุดแล้วก็วงขนาด สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ นะครับนี่สังเกตว่าตัว reticle นะครับก็จะมีความคมชัด ได้ดีทำได้ดีเลยทีเดียว นะครับ อ่ะโอเคเรามาดูโหมดต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่ามีอันนี้มาเพิ่มนะครับมีเป็นวงนอกสุดนะครับขนาด สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ แล้วก็มีจุดสอง เอ็ม โอ เอ แล้วก็มีวงแปด เอ็ม โอ เอ ซ้อน กันสามชั้นเลยทีนี้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนชั้นที่สูงสุดที่เราสามารถเปิดได้นะครับก็คือ มีวงนอกสุด สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ แล้วก็มีวงแปด เอ็ม โอ เอ แล้วก็มีจุดสอง เอ็ม โอ เอ นะครับเราจะไม่สามารถเปิด วงที่เป็น ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ เพิ่มได้แล้วนะครับไม่งั้นมันจะดู ดูดูดูเยอะดูรกเกินไป นะครับอ่ะ โหมดต่อไป อ่ะก็จะกลับมาที่เดิมนะครับที่ จุดสอง เอ็ม โอ เอ อย่างเดียว นะครับอ่ะมีทั้งหมดกี่โหมดมีใครนับบ้างผม นับไม่ถูกแล้วไม่ได้นับนะครับแต่ว่าตัวเลือกตัวเลือก reticle เนี่ยจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเยอะมากเยอะเยอะจนงงนะครับว่าอะไรก่อนอะไรหลังนะครับอาจจะกว่าจะได้เริ่มยิง stage นะครับก็ปรับ dot กันไปห้านาทีอะไรอย่างนี้อ่ะ ก็ผู้เล่นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความสว่างกันอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับ โหมดก่อน ปรับ reticle ก่อนนะครับ เพื่อความชัดเจน อ่ะโอเค นี้เราก็อยู่ในโหมด เอ่อ เรียกว่าอะไร โหมด วงขนาด เอ่อ สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ แล้วก็วงขนาด แปด เอ็ม โอ เอ แล้วก็จุด สอง เอ็ม โอ เอ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความสว่างกัน เดี๋ยวผมจะเปิดสว่างสุดนะครับ อ่ะ อันนี้คือความสว่างระดับสูงสุดนะครับ จะสังเกตว่า เรียกว่าสว่างแบบ แทบจะแสบตานะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์ที่ยิง เราต้องยิงย้อนแสงนะครับ หรือว่า แดด แดดจ้ามากๆนะครับ ความสว่างในระดับนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ ช่วยให้เรามองเห็นดอทได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นะครับ อันนี้คือความสว่างระดับ สิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็นระดับ เก้า นะครับ เก้า แปด นะครับ เจ็ด หก นะครับ ห้า อ่า ห้า นี่จะเริ่มไม่ค่อยเห็นละ สี่ นะครับ อันนี้ก็หาไม่เจอแล้วนะครับ หาไม่เจอ ก็นะกลับปรับขึ้นใหม่นะใหม่นะครับ ห้า หก เจ็ด นะครับ อ่า เจ็ด นะครับ แปด นะฮะ เก้า นะครับ แล้วก็ สิบ นะครับ สูงสุด นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดในวันที่แดดไม่ได้ จ้ามากนะครับ ในระดับ เจ็ด ก็คิดว่าเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเจอแดดจัดๆก็ ขึ้นไปถึง เก้า นะครับ หรืออาจจะ สิบ ก็ได้ ถ้าเราใส่ พวกแว่นที่เป็น แว่นแว่นกันแดดนะครับ ก็จะอาจจะช่วยปรับความจ้าของดอทลงมาได้นะครับ ไม่ให้มันจ้าเกินไปสำหรับดวงตาเรานั่นเอง นะครับ นะ เดี๋ยวเรามาลองดู ภาพมุมกว้างกันบ้างนะครับว่า ในแต่ละโหมดเนี่ย เราจะเห็นเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับกล้อง จากกล้องถึงดอทนะครับ ระยะประมาณสัก หนึ่งคืบครึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งคืบครึ่ง นะครับ นะประมาณหนึ่งคืบครึ่ง นะครับ อย่างที่เห็นในภาพกันนี้ก็คือจะเป็น วงขนาด สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ วง แปด เอ็ม โอ เอ แล้วก็จุด สอง เอ็ม โอ เอ นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนโหมดนะครับ ขอโทษทีมัน นี่ นี่ก็จะเป็น จุดขนาด สอง เอ็ม โอ เอ นะฮะ อาจจะมองยากไปนิดนึงถ้าเกิดเราความสว่างเรา ไม่พอนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มความสว่างระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ จุด สอง เอ็ม โอ เอ นะครับ อาจจะ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามัน มันเล็กไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้งานในเชิงกีฬาเนี่ยก็ต้อง อย่างน้อยก็ต้อง ห้า เอ็ม โอ เอ ขึ้นไปนะฮะ อันนี้อันนี้ความชอบส่วนตัวนะฮะ สอง เอ็ม โอ เอ นะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปเป็น วงขนาด แปด เอ็ม โอ เอ อ่า คือเราจะใช้วง แปด เอ็ม โอ เอ อย่างเดียวก็ได้นะครับเพื่อเพื่อการเล็งเร็วนะครับก็ก็ ก็จะช่วยให้หา dot ได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นการใช้งานกับลูกซองนะครับ ก็ไปใช้ ยี่สิบ เอ็ม โอ เอ หรือ สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ ก็ยังได้ นะครับ เพื่อเป็นการเล็ง เป็นพื้นที่นะครับ เล็งเป็นพื้นที่ นะฮะก็ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียวกับการติดตั้งกับลูกซอง นะครับนะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นจุด นะครับขนาด สามสิบสอง เอ็ม โอ เอ นะครับมุมมองก็ประมาณนี้ นะครับ นะ อ่ะโอเคเรานี้เรากลับมาที่โหมดเอ่ออะไรนะ จุดสอง เอ็ม โอ เอ กับวง แปด เอ็ม โอ เอ แล้วนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันบ้างนะครับเปรียบเทียบกันระหว่าง Holosun ห้าศูนย์เจ็ด Comp ตัวนี้ใน รูปแบบ dot ที่เป็น สอง เอ็ม โอ เอ จุดสอง เอ็ม โอ เอ แล้วก็วงกลม แปด เอ็ม โอ เอ นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก เปรียบเทียบกับตัว Holosun นะครับอันนี้เป็น Holosun สี่ศูนย์เจ็ด ซี โอ นะครับ สี่ศูนย์เจ็ด ซี โอ ตัวนี้ Reticle จะเป็น วงกลมขนาด แปด เอ็ม โอ เอ วงกลมนะครับขนาด แปด เอ็ม โอ เอ นะครับนะจะสังเกตว่าเลนส์เนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะความฟ้านะครับ ใกล้เคียงกันนะครับต่อไปก็จะเปรียบเทียบกับ Trijicon SRO นะครับ นี่ SRO นะครับแต่ SRO ตัวนี้ความสว่างผมปรับไว้สูงสุดเลย นะครับอ่ะประมาณนี้ครับ Holosun สี่ศูนย์เจ็ด ซี โอ Holosun อ่า Holosun ห้าศูนย์เจ็ด Comp Trijicon นะครับ SRO นะครับ นะ จะสังเกตว่า SRO นี่ความฟ้าอาจจะน้อยกว่านิดนึงนะครับในช่วงของด้านล่างของเลนส์นะครับแต่ด้านบนก็จะออกฟ้าๆเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะฮะ แล้วก็ตัว ซี โอ เนี่ยเป็นวงกลมขนาด แปด เอ็ม โอ เอ อย่างเดียวนะครับตัวนี้ C เอ่อ ห้าศูนย์เจ็ด Comp ผมเปิดโหมดจุดสอง เอ็ม โอ เอ แล้วก็วง แปด เอ็ม โอ เอ นะครับ นะทีนี้เรามาดูเรื่องความสว่างกันบ้างเดี๋ยวอันนี้ SRO นี้ผมเปิดความสว่างสูงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอปรับความสว่างทุกตัวให้เป็นสูงสุดนะฮะ นะเดี๋ยวลองดูความสว่างสูงสุดของทุกตัวนะครับว่า เทียบกันเป็นยังไง นี่ อ่ะ อันนี้คือความสว่างระดับสูงสุดสำหรับทุกตัวนะครับ ถ้ามองง่ายๆเลยมองเร็วๆเลยนะครับ ห้าศูนย์เจ็ด Comp เนี่ยสว่างสุดมองเห็น dot ได้ง่ายที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น ซี โอ นะครับ สี่ศูนย์เจ็ด CO ด้วยขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Trijicon SRO จะสังเกตว่าความเข้มของ dot นะครับ SRO เนี่ยจะเข้มกว่า แล้วก็ ความคมของ dot นะครับ ตรง SRO ก็จะได้เปรียบอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองซูมให้ดูใกล้ๆนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ความสว่างสูงสุด นะครับ นะ เมื่อกี้พูดไปแล้วเนอะเรื่องเรื่องความฟ้าของเลนส์นะครับ ก็ SRO ก็จะได้เปรียบนิดหน่อยนะครับ เรื่องความใสของเลนส์ที่ใสมีความใสมากกว่า Holosun อยู่นิดหน่อยนะครับ นิดเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการเปรียบเทียบ ตัว reticle นะครับของ ห้าศูนย์เจ็ด Comp นะครับ สี่ศูนย์เจ็ด CO แล้วก็ Trijicon SRO เดี๋ยวเรากลับเข้าไปข้างในกันครับ สำหรับ ที่เราไปทดสอบกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ ตัวระบบ ซี อาร์ เอส นะครับ หรือว่า Competition Reticle System ของ Holosun ห้าศูนย์เจ็ด Comp ตัวนี้ก็ เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ มี option ให้เลือกเยอะมากนะครับ ซึ่งบางทีอาจจะรู้สึกว่า มันเยอะเกินไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า มันเยอะจนบางทีเราจำไม่หมดว่ามีอะไรบ้างแล้วสถานการณ์ไหนจะใช้แบบไหน นะครับ แต่ก็อย่างว่าก็คือตัว dot ตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งาน ในเชิง การกีฬานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมีเวลานะครับที่จะ set up หรือว่าตั้ง reticle ที่เราต้องการก่อนที่เราจะเริ่มทำงานแข่งขันนะครับ ก็ นะฮะก็มีเวลาก็ตั้งไปว่างั้น นะครับสำหรับขนาดนะครับขนาดอันนี้ ผมมองว่า คือด้วยขนาดที่ใหญ่กว่า ทั้ง ห้าศูนย์เจ็ด ซี นะครับ แล้วก็ใหญ่กว่า SRO เนี่ยผมมองว่า น่าจะเหมาะสำหรับการแข่งขันเท่านั้นนะครับ ถ้าจะไปติด dot ติด ปืนนะครับ เพื่อ พกพาหรือ วัตถุประสงค์อย่างอื่น เช่นป้องกันป้องป้องกันตัวอะไรพวกนี้อาจจะ อาจจะทำให้การพกพาเนี่ยดูลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยขนาดของของ ของ dot ที่ใหญ่นะครับนะครับ ก็จะอาจจะเป็นอุปสรรคในการพกพา นิดนึงนะครับ นะฮะแต่ในขณะเดียวกันนะฮะตัวเลนส์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ทำให้การใช้งานในเชิงกีฬาเนี่ยบางทีเรา ประทับปืนไม่ไม่ดีหรือว่ายกปืนขึ้นมาแล้วผิดองศาหา dot ไม่เจอนะครับ ก็ ตัว ห้าศูนย์เจ็ด Comp เนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาตรงนั้นได้ เพราะว่าด้วยขนาดเลนส์ที่ใหญ่กว่าทำให้เราหา dot ได้ง่ายกว่านะครับ ในส่วนของเรื่องความสว่างอันนี้ก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ของ Holosun ก็คือสว่าง มากนะครับ สว่างมากถึงมากที่สุดเลยนะครับ ก็เห็น dot ชัดเจนดีนะครับ แล้วก็ความคมของตัว reticle กันเรียกว่าทำได้ดีนะครับ นะก็เป็น dot อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะฮะ ด้วยราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับ เอ่อเรียกว่าอะไรในกลุ่มนักกีฬานั่นเอง นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัว เจ้า Holosun ห้าศูนย์เจ็ด Comp ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าชอบ หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าจะกด Subscribe ให้กับ Channel ด้วยก็จะขอบคุณมากเลย นะครับ แล้วพบกันในคลิปตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ